อ่ะ เป็นยังไงน้องน้ำเขียว
ไหนอีก
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ มาอยู่กับช่องไร้สังกัดครับ วันนี้อ่า มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมทีมงานป่าตุงนะฮะนานแล้วที่เราไม่ได้เข้ามานะครับ น้องน้ำเขียวนะครับ อ่า ตั้งแต่ อ่าบ่ออยู่บ้านละหอนะ ตั้งแต่นั้นเราก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ เราไม่ได้ไปหาเลย เนื่องจากมีภารกิจบ้าง ไม่มีเวลาบ้างนะครับ ได้ถ่ายแต่ว่าหัวหน้าโจรนะ เพราะว่าถ่ายหัวหน้าโจรแล้วก็กลับบ้านเลย เพราะว่าภารกิจอยู่บ้านเยอะนะฮะ ก็ไม่ได้ออกตะเวนไปถ่ายตรงไหนนะครับ ก็จะมีเป็นสามทีมงานก็ปะตุงนะฮะ แล้วก็หัวหน้าโจรแล้วก็เฮียสาก็ไม่ค่อยได้ไป เพิ่งไปวันนี้นะครับเฮียสานะครับ อ่ะมาแล้วฮะ เพราะว่าน้องน้ำเขียวนี่ เจอดินเจอดินแข็งอีกแล้ว โอ้โห งานเที่ยวครับ ไปเจ้าเซ็กเป็นไง โอ้โห โอ้ยสบายสบายครับเจ้าเซ็ก สบายสบายครับ ไม่มีการกระเด้าฮะ เมื่อกี้รถของอ่าอ่าพ่อน้องมิ่งนะ ออกไม่ได้เลยครับ เด้าไปเด้ามาอยู่นะ โอ้เจ้าเรืองอารามงามแท้ไงสีสดใสนะไม่ติดขี้โคลนสักทีนะ เหมือนเรานี่โอ้โห ติดขี้โคลนทั้งนั้นเลย น้องน้ำเขียว น้องน้ำเขียว น้องน้ำเขียวนี่ก็โชคดีครับ ไปทำงานตรงไหนนี่ได้งานเพิ่มอยู่ตลอด น้องน้ำเขียวนี่แต่งแต่งขอบ แต่งขอบไม่ทันเอา เหลืองอารามน้ำออกเข้ามาฝั่งนู้นเลย เอาแล้วเอาแล้วเหลืองอารามไหวไหม อ่า คุยแล้ว โอ้กว่าจะได้แต่ละเที่ยวครับน้องน้ำเขียว แปลว่าขุดร่องแบบนี้นี่เอ่อต้องใจเย็นนะครับ ต้องใจเย็น เพราะว่า เอ่อ มันมัน อ่าเรียกว่ามันขุดยากนะถ้าถ้าแบบนี้ถ้ามันงัดขึ้นนะครับ มันไม่ได้เปิดหน้าดินยาวนะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็นร่องหน้าเดียวนะครับเป็นร่องหน้าเดียว มันก็จะเอายากหน่อยนะครับเพราะว่าดินล่างมันแข็งพอมันแข็งปุ๊บมันจะงัด งัดยากเลยแหละไปเจอดินแข็งนะครับ กว่าจะได้เที่ยวหนึ่งก็ใช้เวลาเหมือนกันนะฮะใช้เวลาเยอะอยู่ รถต้องมาจอดรอ แต่ละเที่ยวอ่าไม่เป็นไรครับขอให้มีงานครับ ไปเรื่อยๆครับ อ่ามีบ้างไม่มีบ้างฮะ อ่า อ่ะ นี่ครับมาดูอ่า ร็อกกี้ครับคันนี้ เป็นไงอ๋อ โอ้ดูชาจะแรงๆอยู่นะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เจ้าร็อกกี้คันนี้ เป็นรถของป้าตุงฮะคันนี้ หรือว่าอ่า ทีมงานป้าตุงนี่ใส่เยอะครับ สนใจติดต่อได้ฮะ แถวแถวบ้านกรวดเรานะครับสนใจติดต่อได้เลยครับป้าตุงเป็นงานเที่ยวนะ เป็นงานเที่ยวแต่ว่าโอ้โห แต่ละคันนี่แอนอยู่เหมือนกันนะครับ แอนอยู่เหมือนกัน น้องน้ำเขียวก็สู้ขาดใจครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วหลังจากบาดเจ็บมา เอ่อหลายรอบต่อหลายรอบนะครับ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวก็แกมีอ่า ของมาฝากช่างเขียวนะ มีของมาฝากช่างเขียว อ่าสวัสดีครับช่างเขียวสวัสดีครับจะเกาะนะครับ อ้าวระวังนะระวังนะนั่นนะ
ถ่ายแล้วก็
ถ่ายแล้วก็ยังไง
ถ่ายอยู่นี่แต่สร้างชื่อหัวหน้าโจยนะ
<laughs> มี
อยู่
ไม่
ถ่าย ช่างเขียวแต่เป็นภาคหัวหน้าโจย
โอ้ใครช่างใจร้ายเท ช่างเขียวรู้สึกน้อยใจฮะ ช่างเขียวรู้สึกน้อยใจนะ ภาคภาคช่างเขียวแต่ว่า โอ้มาถ่ายหัวหน้าเขียวแต่ว่าภาคอ่าหัวหน้าจรดว่างั้น <laughs> โอ้ เจอ นี่ก็เจออ่า หน้าล่องเดียวอย่างนี้ก็ขุดยากนะครับ อ่ะ
รู้รู้จะน้องหัวหน้าจิโร่จุดไงเคยเคยหัวหน้าเขียวเธอรู้หัวใจแต่หัวหน้าจิโร่เธอรู้
โอ้สวัสดีครับเสี่ยมิมสวัสดีครับ ไม่เจอหน้าเจอตาเนาะ ไม่ได้มาถ่ายเสี่ยมิมสักทีเลย
ก็จะขอป้า
กับเซมวิ่งนี่โห เราไม่ค่อยมีเวลานะครับไปอยู่แต่ในบ่อสระห้าไร่
โอ้ย
มันมันช่วงนี้เป็นจังหวะที่เราไม่ค่อยได้ไปทางไหนเลย
อยู่แต่นั่นบอก
อยู่แต่นั่นถามป้าตุงอยู่
ไม่ได้
ถามป้าตุงเมื่อวานว่าอยู่นู่นไม่ใช่เหรอนี่ย้ายมาตอนไหน
อ๋อไปขุดตอหม้อเอ้ยไปถมตอหม้อวันเมื่อวานน่ะ
โอ้ ไปนู่นเนี่ยเมื่อกี้น่ะ
หืม
เมื่อกี้อ้อมไปนู่นเลยไปนู่นอ่ะไปบ้านอะไรนู่น ถ้าโทรโทรถามไอ้นั่นดิ โทรถาม
หัวหน้าแซ่ ทำไมโคเก่งลองขึ้นทำไปเมื่อรู้น่ะ
เออ
บอบอเดี๋ยวเสียเขา
เออ
ผมเป็นคุณสาได้คนไหน
<laughs>
ที่อยู่ทั้งรถนะเสกว่ะ
เป็นรูปหัวใจพองโตเลย
เอ้ยไปเงี้ยวอย่างนี้นาน เอ
โอ
อ้
ช่างเขียวช่างเขียวทำอะไรครับ
แต่ยืนรถบอกแขกวะ
ยิงกระต่าย
ลืมไปทั้งนั้นละ
ไปยิงกระต่ายอ่ะ
น้องมินไอเป็ด
นู่นท่อไอเสียนั่นน่ะหน้ารถ
เอ้าคือหยุด
ฮะกระโดดนี่มัดวันจ้าเลย โอ้พักมือพักมือไปครับวะ
ที่สมองอ่ะ
นี่
บอบอบอขุดหรอก จะเสียของเขา
โอ้ไม่เสียหรอก
เสีย คือจะไม่เสีย
เสียยังไง
มันขุดยาก
นี่ไม่ยากหรอกนี่
มันผมฝีมือไม่ถึง
อ่าสวัสดีครับ โอ้เมื่อกี้รถแรงทำไมมันกระเด้าอย่างนั้นอ่ะตึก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 
โอ้มันมันเน่าอย่างนั้นเลย
เออรอบมันจัดรอบมันจัด
เอิญว่ารถจะไล่ครับ
รอบมันจัดนะ
มักเดานะคือคนล่ะครับมักเดาคือคนแมนครับ
แม่นปะ สวัสดีครับพบกับผมไร้สังกัดดำซิ่งครับ
ชาติเจริญทรัพย์นะครับ
ชาติ
ไร้สังกัดดำซิ่ง ได้แล่นมาไหมนี่ หมื่นละเหรียญเนาะ
เออกูบอกอะไร
ประมาณนั้น
อืม
YouTube
เออ
เออ YouTube มือละเหรียญอยู่แต่เพจเนี่ย
เออ
พันหาพันเนี่ยจะได้เกือบประมาณสี่เหรียญ
โอ้ได้หลาย
อืม
หาพัน
แต่ว่าเพจมันต้องติดคนติดตามเท่าไหร่หนึ่งหมื่นคน
ใช่
หนึ่งหมื่นคนโอ้เราเมื่อไหร่จะได้หนึ่งหมื่นปีหนึ่งมันจะถึงไหมไหนหนึ่งหมื่นคนของเรานี่
ถึงผมทำห้าเดือนเอง
ขนาด ก็ ก็ ตอนตอนตอนที่ไอ้อันเนตว่าเนี่ยเองทำเพจอย่างตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ยทำอ่ะ
อืมผมเพิ่งมาทำช่วง
ก็ถึงว่าเลยทำแป๊บเดียวเองขึ้นจนผ่านเนี่ยวะ
ใช่ ช่วงกี้เองห้าเดือน
อ่า อันนี้ยังยังอ่าสองร้อยเก้าสิบเจ็ดคนอยู่เลย นานแล้วนะ
ลงทุกวันไหมลงทุกวันไหม
ทุกวันนะ วันละสองวันละสามนะ อ่า นี่เสียมิมนี่ไม่ใช่ผ่านเลยบอ
ครับผม
ดันไปไว้ทางกองรวมๆกันทางนู้นแหละ
อ่ะ
เนี่ยไอ้พวกเนี้ยดันดันเอาไปกอง
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ